สวัสดีครับ วันนี้ Metta มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
What am I wearing? Oh my god, I'm ugly.
เราเจอ เพื่อนแล้ว
Bro, you got a Rick outfit on.
ใน Recroom แต่วันนี้ เราจะพา
Bro, look at this guy.
ท่านผู้ชมผู้สนใจ ไปชม
Bro, he got a clown suit on.
ศิลปะ NFT ที่ Spatial กันครับดาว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 
Are you British? Yeah.
ดาว ดาวดาว
What about it?
ไปเลย
Water bottle.
รอสักครู่นะครับกำลังโหลด เรากำลังวาร์ปไปที่ Spatial ศิลปะ NFT ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกนะฮะน่ามาแล้ว เอาละ ชมวิวสวยไหมครับ น้ำตกมาแล้ว เราไปดูกันนะครับ ศิลปะ NFT ไปตรงไหนดีเราที่นี่ดีไหม อันแรกเลย อันที่สอง เป็นยังไงบ้าง กำลังโหลดข้อมูลอยู่ รู้สึกเราจะลอยอยู่ อ๋อ ไม่ใช่แหละ มาแล้ว น่า ภาพแรกก็เจอ เด็กสาวผมดำ ระบายได้สวยเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มิ้นออกมาเป็น NFT ของที่ Spatial นะครับ เขาก็จะมีกระเป๋า Wallet MetaMask ซึ่งสามารถเชื่อมต่อ กับ Spatial ได้ นะครับ อันนี้เขาก็พูดอยู่นะครับ อันนี้เป็น Exhibition นะครับ จัดนิทรรศการ NFT นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ โอ้นี่ศิลปะสวยเลยครับ นี่เป็นมือถือผลไม้มั้งครับ น่าจะเป็นผลไม้เกี่ยวกับกรีน มีลูกตาด้วย ใส่แหวน ผีเสื้อเล็บยาวเฟื้อยเลย สวยครับ เราไปดู ที่นั่นต่อ โอ้ นี่อะไรเนี่ย กระเทยเหรอครับ NFT อ๋อ แปลไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> ไหนดูสิเนี่ยโอ้โหดูสิ วิวสวยเลยนะครับวิวสวยเลยมีวิวสวย อยู่ท่ามกลางทะเลทรายมีภูเขา นี่เป็นผ้าม่านมั้งครับผ้าม่านเงา เราข้ามไปฝั่งนู้นดู มีหลายห้องนะครับวันนี้เดี๋ยวเราลองดูว่าจะพาไปครบทุกห้องไหม นี่ครับอันนี้ก็เป็นศิลปะ NFT อันหนึ่ง นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้เขาเป็นนิทรรศการนะแต่ไม่ได้บอก ปกติเขาก็จะต้องมีรายชื่อตรงนี้นะฮะ ติดอยู่ว่าเป็นของใคร นะครับแต่ถ้าเราเข้ามา ผ่าน PC หรือสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็มีการเชื่อมกระเป๋า MetaMask เราก็จะรู้นะครับว่า แต่รูปเนี่ยใครเป็นคนขายราคาเท่าไหร่มันสามารถเชื่อมได้ แล้วก็สามารถสั่งซื้อผ่าน MetaMask ได้ โอ้นี่ครับสวยครับสวยอันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นศิลปะนะครับ ไม่ได้ภาพโปนะฮะ <laughs> แต่ดูสิ อันนั้นเป็นอะไร เนี่ยเหมือนกับเป็นปีศาจสาวนะฮะปีศาจสาวอยู่บน ก้อนหิน นะครับลอยอยู่ นี่เป็นอะไรตัวอะไร โอเคจินตนาการเอาเองแล้วกันนะครับ หญิงสาวด้านหลังนะครับมีเป็นหยดน้ำ เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งครับ นี่อันนี้แหละฮะเขาก็จะมีพูดถึง นะโอเคข้ามผิดไป เข้าไปดูใกล้ๆหน่อยหนึ่งนะ นี่ครับ Mint by Amy Woodward นะฮะ Owned by Betty Wall นี่ครับเขาก็จะใช้กระเป๋า MetaMask นะฮะเชื่อมต่อ ชื่อภาพชื่ออูล่านะครับอูล่า สำหรับภาพนี้นะครับไม่ได้มี บอกชื่อบอก รายละเอียดไว้ นะครับน่าจะอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็มี หญิงสาว นี่ครับ วันนี้เรามาชม ให้เต็มตาเต็มใจเต็มอิ่มกับ สัมผัสทุกอารมณ์ นะครับกับศิลปะ NFT อ๋อภาพใหญ่ ไปดูชื่อภาพอะไร Black Puppet Footwork นะฮะ Mint by นะฮะอันนี้เขาก็จะมีบอกไว้แล้วก็ Own by Betty Wall เหมือนกับสักครู่นะฮะ ก็เป็นเจ้าของ Betty Wall นะ Wall น่าจะเป็นเจ้าของ ของศิลปะการแสดงนิทรรศการครั้งนี้นะ NFT ของเขา เมื่อมีเพื่อนมาแล้วครับ เห็นเพื่อนเดินมาไหมครับ จากใครที่ไหนก็ไม่รู้ มาชมศิลปะเหมือนกันนะฮะ ไปไหนแล้วน่าจะอยู่ข้างหลังภาพนู้น เอาละไปดูนั่นต่อ เข้าใจว่า คนที่เข้ามาชมเมื่อสักครู่นะฮะน่าจะเป็นใช้ PC หรือสมาร์ทโฟนนะครับ หรือ iPad iPhone ในการเข้ามาดูก็จะเป็นรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะฮะอยู่นั่นก็มีคนหนึ่ง นะฮะคนละคนกันเข้ามาดู อันนี้ภาพ มีบอกเจ้าของไหมครับ ปิดเสียงก่อน ลืมปิดเสียงนะฮะ The Serpent นะเบอร์ลินเยอรมนี February 2021 อันนี้ครับ Owned by Betty Wall เหมือนกันนะครับ Betty Wall เนี่ยก็คือเป็นผู้ที่จัดนิทรรศการ NFT ในห้องนี้นะครับห้องโลกเสมือนนี้ นี่ก็เป็นภาพผู้หญิงนอนนะครับ ดูใกล้ๆ มาดูฝั่งนู้นมั่ง นี่ครับเวลาเราใส่ แว่น VR นะครับ ก็จะแตกต่างจากในการดูใน PC สมาร์ทโฟนนะครับ หรือ iPhone iPad ซึ่งภาพจะใหญ่มากบางทีเราดูใกล้ๆก็จะไม่นั่นแต่ถ้าเราอยู่ในสมาร์ทโฟน iPhone iPad เนี่ยมันก็จะเห็นเป็นภาพเล็กๆนะฮะแต่เราสามารถขยายใหญ่ได้นะครับเราสามารถขยายเข้าไปหรือคลิกที่ภาพแล้วก็ ที่มีรูปเป็นแว่นขยายนะฮะแล้วก็เปิดขยายสามารถดูภาพเป็นภาพขยายได้เลย เราไปดูภาพนู่นต่อ เราไม่นั่งนะก็จะให้เรานั่ง อ๋อนี่เป็น จานบินนะครับเป็นสีสันสวยงาม นี่ถ้าเกิดพื้นที่กว้างนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องวาร์ปอย่างเงี้ยนะครับพื้นที่เท่าสนามฟุตบอลเนี่ยเราสามารถเดินได้เลย นะครับใส่แว่น VR เนี่ยครับใช้เดินเลยไม่ต้องใช้กดในการวาร์ปไปในแต่ละที่นะฮะในพื้นที่แต่ละที่ มีเก้าอี้ด้วยนะครับเหมือนนิทรรศการจริง เนี่ยนั่งได้นะครับเราเข้าไปนั่งเลยขึ้นไปนั่งปุ๊บเห็นไหมนั่งแล้ว เนี่ยครับเรานั่งแล้ว เราไปนี่ก่อนไปดูรูปต่อ เนี่ยโอ้ภาพที่สวยครับ เขาน่าจะเป็นลักษณะของการวาดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เป็นมิน เป็น NFT ออกมานะครับซึ่งก็จะมีแอปพลิเคชันหรือ ผู้ที่ให้บริการด้านนี้เยอะเลยฮะใน Blockchain ต่างๆ วันนี้พาดูให้จุใจเลยไปดูรูปนั้นกัน อีกหน่อยหนึ่ง เห็นไหมครับดูไกลๆ เรากดตรงนี้มินอันมิวนะจะได้ไม่บังภาพ ห้องนู้นเราดูไปแล้วมาดูนี่ห้องนี้ นะฮะ เมื่อกี้เราดูภาพนี้ยังครับ รู้สึกจะยังนะ มีหลากหลายนะครับคล้ายๆการ์ตูนนะศิลปะเล่นสีสัน จินตนาการหรือเป็นรูปภาพก็มี เราไปดูห้องนู้นกันครับ นั่นก็เจอคนละครับมีคนเข้ามาแล้ว ใส่แว่นด้วยนะ โอ้ ใส่แว่นด้วยดูกำลังมองอะไรอยู่ ไปดีกว่า ผีเสื้อนะผีเสื้อ ดูเต็มตาเลยนะดูเต็มตาได้เลย สื่อถึงอะไรเนี่ยนะมีหัวใจทุก ปักศรนะเหมือนกับอกหัก หัวใจมีรูด้วยนะฮะมีรูแสดงว่าอกหักมาหลายครั้งมา ถ้าจินตนาการตามผมนะครับจริงๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ร้องไห้ด้วยนะครับ แต่ก็ยังมีแสงสว่างอยู่ นะแสงสว่าง ผีเสื้อความสวยงาม เป็นเรื่องของความสวยงาม ไปดูภาพนู้นต่อนะ ไปดูห้องนู้นนะครับน่าจะยังไม่ได้ดู ไปห้องนู้นกัน ดอกกุหลาบนะครับเป็นดอกกุหลาบ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มีแอนิเมชันได้ด้วยนะครับ ก็เป็นเทคนิคของแต่ละท่านนะครับ เขาก็จะสามารถ ที่จะมิ้นออกมาเป็น NFT แล้วก็บวกกับแอนิเมชันนะครับ สีสันที่หมุน สวยงามครับ สวยงาม มันติดอยู่ตรงที่ว่าแล้วเราจะเอามาโชว์ในโลกจริงยังไงนะฮะ อันนี้คือในโลกเสมือน ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อศิลปะ NFT เป็นของเราเองแล้วเนี่ย บางทีเราก็อยากจะโชว์ใช่ไหมครับ เราจะโชว์ให้กับเพื่อนๆ หรือผู้ที่มา หาเราเนี่ยนะครับ ที่บ้านเราจะโชว์ยังไง นอกจาก เราต้องโชว์อยู่ ในโลกเสมือนเท่านั้นนะครับ เป็นในโลกจริงเรายังไม่รู้จะเอามาโชว์ยังไง นะครับ ก็ต้องหาวิธีกัน ครับ ศิลปะเป็นบล็อกบล็อกนะฮะ ใส่ทำเป็นบล็อกบล็อกมาเป็นศิลปะ ลงสี ก็เป็น NFT แล้ว ห้องนู้นเราเข้าไปดูยังครับ ห้องนู้นเราดูแล้วนะฮะ ห้องนี้น่าจะยังไม่ดู นะห้องนี้เรายังไม่ดูนะฮะ เหมือนอินเดียเลยนะอันนี้ภาพนี้คล้ายๆอินเดีย มีไฟอยู่ตรงหน้าผากนะฮะมีตาทั้งหมด6ตา6คู่3คู่ 6ดวงตานะฮะเป็นเทพเจ้าอยู่ข้างบน น่าจะเป็นเทพนะฮะเป็นเทพ สื่อเป็นเทพ อันนี้เล่นสีสันเป็นสีชมพูนะฮะ ปืน แล้วกระจก จินตนาการนะครับว่าสื่อของ สื่อหมายถึงอะไร นะครับสำหรับภาพนี้แต่ละท่านอาจจะจินตนาการไม่เหมือนกัน รูปนี้รู้สึกจะยังไม่ดู ไปดูกันก่อน นะครับใครมีความรู้เรื่องศิลปะหรือวิธีในการใช้งานพวก Photoshop หรือ แอปพลิเคชันต่างๆนะฮะที่จะทำเป็นรูปภาพเป็นศิลปะได้เนี่ย คนนั้นก็สามารถที่จะมิ้นท์นะฮะเอามาขายในโลกเสมือนได้นะครับ ทราบไหมครับว่าภาพ หลายๆภาพนะเขาขายกันเป็นหลักหมื่นนะหลักแสน บางภาพหลายๆเป็นหลักหลายๆล้าน บาทนะเป็นหลายๆล้านบาท ขึ้นอยู่ที่ มุมมอง ของผู้ที่เขา สนใจนะครับเขาอาจจะสนใจเห็นภาพแล้วมองว่ามันมีมูลค่า มันเป็นศิลปะตามที่เขาชอบ นะครับแต่ละคนก็ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน นะ ซึ่งเขาก็อาจจะมองว่า ภาพนี้ นะครับ คนที่ทำมีชื่อเสียงไหม นะครับแล้วก็จำนวนภาพ ชุดคอลเลกชันของเขาเนี่ยในออกมาในแต่ละชุดเนี่ยมีจำนวนทั้งหมด กี่รูปนะครับเขาก็อาจจะสะสมหมดเพื่อ สะสมแล้วก็ อาจจะไปทำตลาดขายต่อนะฮะเพื่อทำกำไรก็เป็นไปได้ก็ทำได้ ก็มีนะฮะบางคนซื้อมามูลค่าหนึ่ง มูลค่าที่ต่ำเป็นหลักล้านแต่ไปขายเป็นหลักหลายสิบล้านก็มี นะครับขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแล้วก็มุมมอง อันนี้เป็นบอแอปนะบอแอป โอ้คนนี้เขาทำเยอะมากเลยครับ ทราบไหมครับว่า Bored Ape ที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ใน Opensea ขายกันหลักเป็น หลายล้านเลยนะฮะเป็นหลายล้าน อันนี้น่าจะเป็นปลานะปลา มาแล้วชนเราแล้วเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล hi how are you เขาไม่สนใจเลยนะ เข้ามาดูแล้วก็เดินไปเลย <laughs> ห้องนู้นน่าจะดูแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูหน่อยสิ ดูแล้วจริงๆด้วยนะฮะ เอาละครับ วันนี้น่าจะหมดเท่านี้นะครับเราไปดูชมวิวกัน เห็นวิวไหมครับเป็นทะเลทรายมีแม่น้ำนะฮะ เรามาข้างนอกนะฮะข้างนอกภายนอก นี่ครับคือห้องแสดงศิลปะในโลกเสมือน NFT นะฮะ ในมุมมองของ แว่น VR ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสวมแว่นแล้วก็เข้ามาชม นะฮะ มาชมนั่งชมวิว ดูนิทรรศการศิลปะ NFT ไป เป็นความสุขอย่างหนึ่งพอใจปุ๊บเราก็สั่งซื้อนะครับเก็บไว้ในกระเป๋า wallet ของเรา เพื่อบางทีเราอาจจะสร้างมูลค่า นะถามว่า แล้วก็ท่านอยู่ในแว่น VR เนี่ยเราถามว่าเราจะเดินได้ไหมเราสามารถเดินได้นะ เดินได้แต่เพียงแต่ว่า พื้นที่ที่เราอยู่ในห้องหนึ่งเนี่ยมันพื้นที่จำกัดเราถึงไม่สามารถที่จะเดินถ้าเดินไปก็คือเราก็จะชนสิ่งของเลยจำเป็นต้องใช้วาร์ปเอา นะครับ เดี๋ยวจะลองเดินดูนะครับว่าเราจะเดินไปได้แค่ไหน นะครับพื้นที่ก็ไม่ได้กว้างมาก อันนี้เข้าไม่ได้แล้ว ไปดูฝั่งโน้นกัน เห็นวิวไหมครับเห็นวิว อันนี้คือด้านหน้านะฮะด้านหน้า ของนิทรรศการ ด้านหน้าของอาคารนะในโลกเสมือน เข้าไปดูสิ รู้สึกอันนี้ยังไม่ดูเลยนะ ออกไปแล้วเข้าไม่ได้เลยนะ เอาละครับวันนี้เราพอเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ